何？お前はもう死んでいる。
สวัสดีกันด้วยนะวันนี้ผม kiwkung Channel นะวันนี้ผมจะมาเล่น Roblox เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือผมจะมาเล่นเนี่ยอันเนี้ย Survival The Killer อ่ะเฮ้ยผมก็ลองเล่นไปรอบนึงนะผมชอบอ่ะ เดี๋ยวมันจะสนุกขนาดไหนอ่ะ เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เริ่มมามันก็รอโหลดแป๊บนึงผมว่ามันเหมือนเฮ้ยแค่เสียงก็กลัวเลยอู้ตัวอะไร โอ้รออีกโอ้เกิน รอใครอ่ะ โอ้รอ4 นาทีเลยนะเดี๋ยวตัดออกเดี๋ยวตัดออก ขอหน่อยเถอะโอมเพียงอย่าให้กูเป็น โอ้ใครเป็นผีนี่กูบอกเลยว่าปวดหัวมาก มึงรู้แต่ละคนปั่นๆทั้งนั้น โอมเพียง คำชื่อกูไป เออแหละเดี๋ยวกูจะปั่นในหัวร้อนอะไร ไอ้เหี้ย น่ากลัว สิ่งไม่น่ากลัวสัตว์เลยยัง กูได้ของแล้ว เอาหลบกูสิ หรือจ้า อยู่แล้วจ้าเฮ้ยเก็บของเก็บของ ไปดิจ้า เฮ้ยหมอบทำไมหมอบทำไมไปดิ เก็บของเก็บของ เฮ้ยจะหีบจะหีบจะหีบ หีบหีบคือดีอ๋อเฮ้ยใครลากอะไรกู ไปดิจ้า หมอบทำไม เรายืนทำไมกันล่ะเด็กผีออกมา มาเลยจ้า กระโดดเข้าได้ไหมโดดเข้าได้ไหมไม่ได้ปะ เจ้า ไอ้ผีน่าจะเป็นผีตัวตลกนะ โอ้เจี๊ยกเลยอะเดี๋ยวเจี๊ยกโชว์ เก็บมาหมดเก็บมาหมด หมอบหมอบไปทีนึง เฮ้ย มาเร็วมาเร็ว เก็บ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 มาให้หมด ฮัลโหลฮัลโหลโอ้โหหน้าตามึงฮาดีวะเฮ้ยเก็บมีดเก็บมีด ครบครบ เฮ้ยครบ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 ทุกอย่างแล้ว เฮ้ย เฮ้ยผีผีผี โง่นะโง่นะ ครับผมจะไปรอ มาดิมาดิ มาดิ มาดิ หาไม่เจอนะหาไม่เจอนะเฮ้ยจ้า ไปไหนวะ เฮ้ยอย่ามาอย่ามาอย่างงี้ เฮ้ยเดี๋ยวกูเล่นเองกูเล่นเองกูเล่นเองเพื่อนกูเล่นเอง เอาเพื่อนแตกเพื่อนแตกเฮ้ยเพื่อนนี่มานี่เพื่อนจะจุกเลย นี่ครับดีครับดี เสียงกูน่ากลัวเลยกูไปแล้วจ้ากูช่วยไม่ได้นะเพื่อนดูแลตัวเองเด้อ ไหนวะอยู่ไหนวะ โอ้ ไม่ค่อยมีพิษมีภัยนะเราอะ คือเราต้องทำยังไงวะฮะ เราต้องทำยังไงถึงประตูแบบทางออกมันจะเปิดเนี่ย ใช่ไหม เออ อย่าวิ่งมาทำไม อะไรวะเพื่อนวิ่งหนีอะไรกัน เฮ้ย ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยตัวเองก่อนเด้อกูยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย ไหนวะผีอะ ฮะ มีเท่านี้เองเหรอ มันโหดไหมมันโหดไหม โอ้รถไฟโคตรน่ากลัว เอ้าใครโดนอะไรกันนะวะ
何？お前はもう死んでいる。
<laughs> คนน่ากลัวเลยดูแลตัวเองกันนะเพื่อน กูเราไปช่วยกูเราไปช่วยกูเราไปช่วยเพื่อน ช่วยไงช่วยไงไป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  ไอ้เหี้ย ตกใจ ตกใจเลยไอ้เหี้ยเอ้ยตายเลยกูไม่น่าห้าวเลย กูขอเชียร์เพื่อนหน่อย เพื่อนวิ่งวิ่งออกเพื่อนสู้ๆ เฮ้ยเหี้ยทางออกอยู่ตรงไหนวะ รออะไรกันเนี่ยเร็วเฮ้ยกูอยากเป็นผีมั้งวะกูอยากเป็นผีมั้งวะ อะไรครับเนี่ยผีหาทางออกไม่เจอหรอ เอาเลยรออะไรแล้วเพื่อน หมดเวลาแล้ว อ้าวชนะป่ะ นี่เขาเรียกชนะป่ะ เอ้า อย่าบอกนะ <laughs> ตายแหละ ขอโทษละกันสาชุบแต่ละคน ขออีกสักเกมนึงขออีกสักเกมหนึ่ง <laughs> สนุกว่ะ กูอยากเป็นผีกูอยากเป็นผีอะตอนเนี้ยจะไล่ฆ่าทีละคนเลย ใครที่เล่นเกมนี้เป็นก็คอมเมนต์นะครับว่ากูต้องหลบยังไงถึงจะเนียนเนี่ยกูหงิดแล้วกูสาวิ่งช่วยมีใครวิ่งช่วยกูเลยแม่งกู RIP ตลอดเลยสาธุขอให้กูได้เป็นเถอะตาเนี้ย กูไม่อยากวิ่งหนีเขาแล้วอยากใส่เดียวอ่ะ13 วิสุดท้าย เฮ้ยเผาได้ด้วยเหรอ มา มันได้เวลาแล้วโอมเพียง มาหากูมาหากูมาหากูโอมนะโมสามโค โอ้ยกูไม่ได้เป็น อีเดียว โอ้ด่านนี้กูบอกให้ว่าผมนี่ช่ำชองมากนี่เปิดประตูเล่นก่อนเลยเฮ้ยขอ ไปเก็บของหาเก็บกล่องเก็บกล่อง เฮ้ยไม่เอาไม่ลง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 ไม่เอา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  อ๋อไม่ลงกูต้องลงฝั่งนี้อยู่ดีเพื่อ ไม่กูทำเพื่อ ไหน ขอเก็บกล่องนี้นะ เฮ้ย เหี้ยเสียง กูหลบก่อนแล้วกัน เพื่อนไป กูเล่นเองกูเล่นเอง ก็หนีกันสิ เพื่อนกูมาแล้ว เสียงอะไร มันใช่แบบเก็บของปะวะกูเริ่มสงสัยซะแล้วไปเพื่อน กูเจี๊ยกเองกูเจี๊ยกเองเร็วเร็วเร็ววิ่งดิมึงวิ่งกันสิ ใจสั่นใจสั่น พ่อมึงมีแต่หลอดไฟแตกเหรอเฮ้ยแว่นขายได้อยู่ เอาใครล้มอีกแล้ว มึงก็ขยันล้มมันจังเนาะ มาดีมาดีเฮ้ยมึงเฝ้าไหมอ่ะ ดีมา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 ดี ปึ๊บปึ๊บจุก เหี้ยเฮ้ยช่วยกูด้วย กูว่าจะจุกได้ไหมเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาจุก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 เร็วเร็วเพื่อนเดี๋ยวเจอ เฮ้ยเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เจี๊ยก เจี๊ยก ไอ้เหี้ย ช่วยกูด้วยเพื่อนฮิวมี ไอ้เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวกูช่วยจุกต่อโอ้เพื่อนตายโอ้ ใครก็ได้ ใครก็ได้ กูขานมาหาแล้ว จุกกูจุกกู เฮ้ยกูมันตายกูไม่ไปมึงก็ไปสิมึงก็ไปสิอย่าลึ่งอย่าลึ่ง เพื่อนเป็นกูมาแล้วจ้า ปึ๊บปึ๊บ ไปดิไปดิ ไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย กูนึกว่ามึงมุดมา ถึงทำร้ายกูอย่างนี้ กูเชียร์เพื่อนกันไอ้นี่แม่งเป็นฆาตกรมืออาชีพนะดูจากทรงพระรัตนตรัยแล้วอะ แถมจะแถมให้อีกเกมหนึ่ง หลบเข้าเพื่อนโอ้โหแต่ละคนแม่งเก่งๆทั้งนั้นเลย ไม่กูตายคนเดียววะ อ๋อ กูรู้ละ ใครโดนตีเกิน3 ครั้งก็คือตายใครไม่ช่วยก็คือตาย ถ้าเวลาเหลือน้อยก็คือประตูมันจะเปิดถูกไหม ฮันน่า กูรู้ละกูรู้ละ ผมรับรอง ถ้าผมตายรอบนี้ให้เรียกผมลูกหลี่เลยลูกหลี่อ่ะ ผมจะไม่มีวันตายอีกแล้วทุกคนจำคำพูดผมไว้ ผมจะไม่มีวันตาย โอ้ฆาตกรบอกยอมแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้เพื่อนชนะหมดเลย โอเคเพื่อนสุดยอด เช่ไม่มีโค้ด มาขอคูดาวใหม่15 วิแถมนี้แถม ถ้าผมตายผมไม่ชนะอีกเรียกผมลูกหลี่เลยลูกหลี่อ่ะทำไมไม่ต้องเรียกผม kiw kung นะเรียกลูกหลี่อ่ะลูกหลี่อ่ะ กูจะไม่มีวันตายแล้ว กูจะเป็นโน้นหนึ่ง มา สาธุกูขอเป็นเถอะกูจะฆ่าหมดแมปเลยบอกให้ มันสุดยอดอยู่แล้ว สาธุขอเป็น killer killer เฮ้ย เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนจะซื้อกา kiw kung คนสอง โอ้ไม่ได้ละดูจากทรงละถ้ามาแบบเนี้ย อีดี โอ้น่ากลัวเลย เหมือนจ้า ไปแล้วนะเพื่อน ดูแลตัวเองกันดีๆนะหมายถึงกูอ่ะ โอ้เอ้าเป็นผีปะเนี่ย เก็บแม่งขายได้หมด มันเก็บของที่แบบ โอ้ชิวๆ4 นาทีผมบอกให้ผมนี่ความไวเป็นของปีศาจ ผมนี่แหละคือปีศาจอ่ะคุณรู้หรือเปล่า นี่มุดมุด เฮ้ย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 หลบปั๊บ นั่นน่ะแล้วไง ทำไมอยู่แถวนี้ กูจะไม่ตายกูจะไปช่วยเพื่อนกูรักเพื่อน กูจะไปช่วยเพื่อน กูจะไปช่วยเพื่อน เพื่อนมา ไปเพื่อน ไปช่วยเพื่อนกูรักเพื่อน ชีวิตกู ไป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 เร็วเร็วเร็ว หลบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอ่ะเฮ้ย เข้าสิ มึงก็เข้าประตูสิ เฮ้ยคุณน่ากลัวเลย เฮ้ยใครมา มาไหม เฮ้ยกูไปด้วยกูไปด้วย อะไรไปด้วยกูไปด้วย เอา เอา ไหนเพื่อนตายเปล่า เพื่อนไม่ตายเพื่อนไม่ตาย มันมา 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 หลบสิ มึงจะมารอออกกันตรงประตูทางออกทำไมนั่นไงนั่นไงกูจุกไปทางนู้นกูจุกไปทางนู้นกูจุกไปทางนู้นให้นั่นแหละสวยสวยไปลาพวนเฮ้ยคนน่ากลัวเอาแล้วกูทำไมต้องติดอย่างนี้ตลอดอ่ะเฮ้ยขอ เอาไปขายขาย เฮ้ยเฮ้ยทางลับทางลับ โอ้โหแจ็คพอตไอ้สัส หน้ามาเลย โอ้โหเป็นไง เป็นไงทางลับไหมล่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่าเลยกู เพื่อนเพื่อนเร็วเร็วเร็วไปเร็วเพื่อน อุ้ยเฮ้ยทำไมกูไหลมางี้ ช่วยกู โอ้ยได้ผีนี่ก็ล่าแต่กูเฮ้ย เพื่อนหนีไปมึงอยู่ทำไมมึงเห็นไหมเนี่ย มันจะฆ่ากูมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมมึงเห็นไหม หนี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  เดี๋ยวกูโดนลิกลูกลีกูหลบหลบไปตู้หลบไปตู้ปึ๊บมันจะเปิดทาง ไหนไหน เออดูแลตัวเองด้วยนะเพื่อน เกือบตาย เฮ้ย ไม่น่ามาแล้ว ไม่น่ามาแล้วกูเก็บของกัน โอ้เพื่อน ลาก่อน กูช่วยไม่ได้ป่ะกูกดชุบตัวเองเฮียตายแล้ว ไม่นะ ไม่นะเพื่อน กูมาแล้ว หลบหลบเออ เฮ้ย เพื่อน กูจะเป็นโน้ตหนึ่ง กูจะแบกมึงเอง ไอ้เหี้ยเสียงคุณน่ากลัวเลย เอาหนีออกไปได้ไงวะโอ้เพื่อน ไม่นะ การเสียสละครั้งนี้ พวกนายจะได้รับตังค์ในภายภาคหน้า ขอให้พวกนายโชคดีพลทหารของข้า โอ้ยนี่ก็ฆ่าจังเลย เฮ้ยมันออกทางไหนอะออกทางไหนออกทางไหน วิ่งมามันมากู ไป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  อย่านะอย่านะ อย่านะ ไปไปไปไหนก็ไปมึงอะ เขาออกเปิดเขาออกเปิด เขาออกเปิดไปไปไป โคตรเร็วเลยเร็วเร็ว ไง ไง โถเขาเรียกว่าการพัฒนาจีเนียสอะ ภารกิจกูสำเร็จ เป็นไงเป็นไงโน้ตหนึ่งโน้ตหนึ่ง ไม่ต้องเรียกผมลูกหลีนะก็เป็นไงกันบ้างสำหรับเกม Roblox ในวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์ด้วยนะ กดด้วยนะมันดูแล้วอ่ะ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย